สวัสดีผู้สาวก Pokemon กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาเปิดแพ็คลิซาดอนนะครับ เนื่องจากมีตัวที่ผมอยากจะได้อยู่นะฮะนี่เลยก็เจ้า คาบุโตะเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้นะมันเรียกว่าอะไร ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะชื่อคาบุโตะนะครับ แล้วมันอยู่ในแพ็คของเจ้าลิซาดอนนี้นะครับ คนจริงเนี่ยนะฮะเขาไม่เปิดทีละซองกันหรอกเว้ยใช่ปะคนจริงเปิดทีละ10ซอง ไปเลยวัยรุ่นวัยรุ่น10ซอง กลิ่นมันช่างหอมหวาน รูดแบบว่องไว อู้แล้วรูดตรงด้วยดิ แพ็คแรกครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แพ็คที่2ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย2แพ็คผ่านไป เฮ้ย แพ็ค3ก็ยังไม่มี แพ็คที่4ครับ ไอ้เชี่ยไม่มีเลยสักขอบ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละแพ็คที่5อ้า ไม่มีจริงดิ แพ็คที่6เชี่ย เกลือจริงไม่อิงนิยายเอาฟอสซิลมาแต่ผมไม่ได้อยากได้ฟอสซิลผมอยากได้ร่างสุดยอด นี่มีหนึ่งตัว ที่เป็นร่างสุดยอดนั่นคือ เมลเทล มันครบแล้วไม่เอา แพ็คที่8ครับ โอ้โหดวงหนักมากครับและแพ็คที่9เฮ้ย ลิซาดอนลิซาดอนลิซาดอนโอ้โหเอาซ้ำครับครบแล้วดิ โหแต่แพ็คอย่างเน่าเลยและแพ็คที่10ฮะ เรียบร้อยไอ้ที่ไม่ได้อะไรเลย แตก โอ้ไม่ได้เลยสักตัวเดียว และที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็คือ deck เจ้าแกงก้านะครับก็หนึ่งเรามารู้จักกับใบนี้ก่อนนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยมี ability ที่เกรียนมากๆเลยนะครับก็คือทันทีที่เราลงเจ้าแกงก้าเนี่ยนะครับไปอยู่บนสนามเนี่ยนะมันจะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้การ์ด supporter ได้ทุกชนิดนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะต้องลงในตำแหน่ง Active เท่านั้นนะและ damage ของมันเนี่ย100 damage นะครับถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะฮะใช้ Energy ทั้งหมด3 Energy นะครับเลือดอยู่ที่170ถือว่าเยอะมากนะครับโดนพายไดของมิวทูมาก็ยังไม่ตายนะฮะสามารถสวนกลับได้ด้วยนะครับและ deck ของเรานะครับก็แน่นอนนะฮะ ใบแรกครับประกอบไปด้วยโกดนะครับร่าง1นะฮะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Hunter นะครับร่าง2นะครับตัวนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันใช้เพียงแค่ 1G เท่านั้นนะครับในการโจมตีนะฮะ แล้วก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะใส่เจ้า Gengar EX ไป2ใบนะแต่เนื่องด้วยผมมีแค่ใบเดียวผมก็เลยใส่แกงก้าร่างปกติไปแทนอีก1ตัวนะครับใบนี้ความสามารถก็คล้ายกันนะครับ ถ้าเราโจมตีเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้การ์ด supporter ได้นะฮะจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ คืออันนี้เราต้องโจมตีก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามถึงจะไม่สามารถใช้ได้นะฮะใช้เพียงแค่1 Energy เท่านั้นในการโจมตี50หน่วยนะครับแต่ถ้าเป็น Gengar EX เนี่ยคือไม่ต้องตีนะครับแค่ลงไปในสนามก็ทำให้เอฟเฟกต์ติดเลยนะฮะต่างกันอยู่นะ และ combo ต่อมานะครับก็คือเจ้าโดฟี่นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ร่างแรกอ่ะใช้ 2G ในการโจมตีนะแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอามาใช้ในการโจมตีนะครับเพราะเราต้องการจะให้มันเปลี่ยนร่างเป็นร่าง2นะฮะ ความสามารถของร่าง2มันอย่างเกียร์เลยนะครับ ability นะครับก็คือเราจะทำการทอยเหรียญนะครับถ้าออกหัวเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะติดหลับนะฮะซึ่ง ability ของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ในแถวหลังก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่ง Active นะฮะก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ Energy ถึง3หน่วยในการตี50นะฮะแต่ก็แน่นอนนะครับว่า damage หลักเราไม่ได้มาจากตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่อง Energy เยอะเลยนะครับ ก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบ การ์ด support ทั่วไปการ์ด item นะครับ potion 2อัน X Speed 2อันโปเกบอล1ลูกนะครับ Red Card 1 Professor Research 2นะครับแล้วก็ ซาบิน่า1ปั่นป่วนนะครับซากากิ1นะครับ deck นี้จะเป็นยังไงโหดไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Round one.
โอเคครับผมได้เปิดหลังฮะเลิกงามยามดีมาแล้วครับ ลงกวนไปก่อนเลย ตัวเดียวพอแล้ว โอ้เจอธาตุไฟครับวินดี้ แล้วก็โปเกบอล โอ้ Professor Research นะฮะ เราลงโค้ดไปอีกหนึ่งตัวก็ได้อะ แล้วก็ research สักหน่อยเผื่อเจอ อะไรดีๆไม่มีเลย มี research อีกใบหนึ่งอ่ะเปิดก่อนเลยครับ ไหนๆก็ได้เปิด ได้ใส่จี้ก่อนแล้วก็ตีแม่งเลย โอ๊กเจ้า วินดี้นี่แม่งต้องใช้2จี้เลยเพื่อที่จะตี20ด้วยนะ เชี่ย potion ยังไม่แปลงร่างครับแปลว่าในมือยังไม่มี โปเกบอลก่อน โอเคสวย จากนั้น research เจอร่างสองไหม ไม่เจอวะ ใส่จี้ไว้ก่อนแล้วกัน แปลว่าฝั่งตรงข้ามเขายังไม่มีไอ้นี่นะเนี่ย ไม่มีร่างสองเหรอเขาถึงยังไม่แปลง เอาผมตีอีกรอบนึง กูก็ไม่มีเหมือนกันร่างสองอะ ให้ว่องได้ไหมอะ เฮ้ย ฮิวได้เรื่อยๆเลยเหรอ อ๋อ20ตีแบบน่ารักน่ารัก20 hunter อยู่ไหนเอ่ย แปลงร่างก่อนเลย ตอนนี้เนี่ยผมว่านะผมควรจะ ใส่จี้ให้ตัวหลังก่อน แล้วก็ potion หน่อย มีโอกาสโดน เปลี่ยนร่างนะเนี่ย ใช้นี่เลย red card มันอาจจะตีเนียนทำให้เราตายใจนะครับจริงๆอาจจะมีร่างสองอยู่บนมือแล้วก็ได้ Sleep Platinum ใช่ป่าวะตรึบ เรียบร้อยกูแตก ตีก่อนเลย ฮะแปลงร่างได้เหรอ ไอ้เหี้ยแปลงร่างได้จริงด้วย งานหยาบแล้วครับ120อินโฟโน โอ้โห ซีดเลยซีด ผมต้องเอาไอ้นี่ขึ้นไปถ่วงเวลาละ แล้วก็รอจั่วให้ได้ hunter โอเค hunter มาละ แล้วก็เสกหลับเพื่อยื้อ turn มึงหลับเถอะ หลับเถอะมึงอะ เออ จบ turn ครับ คงไม่ตื่นมาหรอก <laughs> มันก็ตื่นเร็วเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร turn หน้าผมสามารถที่จะแปลงร่างเป็นเกงก้านนะฮะ ใส่ 3G แล้วตีสวนเลย มันแปลงร่างเป็นชาลิสาไม่ทันหรอก เอ้ยแรงอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจดีสู้เสือ และคิดว่าสู้ได้ด้วย X Speed ไม่ต้องเสกหลับนะครับ เพราะว่ามึงตายอยู่แล้วแหละ ไปซะ ตามทันแล้วครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้เปรียบกว่าด้วยนะ เพราะว่าเรายังมี EX อยู่บน standby นะครับ แต่มันไม่มีอะไรแล้ว ชาแมนเดอร์ตัวเดียวง่อยๆ จะทำอะไรได้ กูให้มึงแปลงร่างเลยอะทำอะไร โอ้ย30ไหนขอลองไอ้นี่หน่อยสิ จริงๆเราชนะนะครับ แต่ว่าผมจะลองขอทอยหน่อย ผมอยากรู้ว่าดวงผมจะเป็นยังไง อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ สวยครับ ถ้ากินฝันนะฮะ คือสั่งให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลับ เสร็จปุ๊บเราก็โจมตี จะเป็นท่ากินฝันใน pokemon ภาคปกติเกมบอยนะครับ แรงมากเลยนะท่านี้ แล้วก็เก็บชัยชนะมาได้สวยงามครับผมคนที่2ที่เราเจอนะครับ โอ้ ได้เปิดหลังฮะ สวย โอ้ แต่ว่า โอเค โอเคละมั้ง ว้าย มิวทู เชื่อเจอ deck มิวทูเลย เจอของแข็งนะ แข็งเป๊กเลยฮะ deck มิวทูนี่ก็ยังคงอยู่ยงคงกระพันเป็น tier 1อยู่ดีนะฮะ ต่อให้มีอะไรมาเพิ่มก็ตามแต่ ช่วงนี้ผมเห็นคนที่เอาไปใช้ในการแข่งก็จะมีพวกแบบอะไรมิวทูวินดี้การ์ดี้ ชาริซาร์ดเยอะอยู่นะ X Speed มาอีกสักอันดิ ไวๆ เหมือนสั่งได้ โอเคผมว่า red card ก่อนเลย ผมรู้สึกเหมือนมันจะมีเซอร์ไนท์ร่าง2อยู่ในมือ red card ก่อน แล้วก็ใส่จี้ เดี๋ยวจะตบ turn ไอ้เชี่ย ไวจัด ใส่จี้เสร็จ research ให้ไวให้ว่อง มาแล้ว เสกหลับก่อนเลยดีกว่าผมว่าอันตรายอันตรายมาก เพราะว่าโดนดอกละ50ไม่คุ้มเลย โอเค โดนทีละ50แม่งไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเสี่ยงเลย เสกหลับไปเรื่อยๆดีกว่า จบ turn โอ้โหมึงก็ตื่นซะไวเลย เชี่ยตื่นไวจัด อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าแปลงร่างได้แล้วอะ เร็วๆนี้อย่าคิดนาน มีไรคิดวะ เด็กมิวทูแม่งก็เล่นตาม pattern อะมีอะไรคิดเยอะวะ ซาบีน่า50ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ถึงตาย เก่งกล้า ไหนลองเสกดิหลับไหม โอเคหลับ สวย ผมต้อง X Speed ก่อนแล้ว เอาเก่งเอาโกดกลับมา อันนี้ขึ้นมาแทนแล้วก็ ใส่จี้ตีเลย ไม่ตื่นหรอก ไม่ตื่นหรอก เซอร์ไนท์ จี้มันครบแล้วว่ะ มันพายได้ได้แล้วอ่ะ แต่มันยังไม่ตื่น หลับไปมึงอ่ะ หลับไปตลอดชั่วกาลนานมีฮิวเล็กน้อย ยื้อยื้อเฮียนี่ สวย หลับไปตลอดชีวิตเลยมึงอะ โอเคผมต้อง รีบตั้งบอร์ดแล้วตีต่อเลยนะครับเราไม่ต้องไปเสกมันต่อนะเพราะมันหลับอยู่ ผมขอโอกาสได้ตี2ทีอะ ชนะเลย โกดกูยังไม่ได้แปลงร่างเป็นเกงก้าเลยเอ้ยสวยมาก โดนอีกครับมิวทูฮะ แปลงร่างไปเหอะไอ้เหี้ยมิวทูมึงจะตายละ 5G แล้วฮะ มันดึงกลับมาได้แล้วติดหลัก ต่อให้มึงตื่นมาใหม่กูจะใส่มึงอีกรอบ ตื่นมาแล้วสินะ หลับตา ฮึบ สวย โอ้ ฮิวเลยฮิวก่อน ผมว่าเกงก้าตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ฮันเตอร์ตัวนี้ได้แปลงร่างแน่นอน ฮิวไว้รอเลย จากนั้น ต่อยแม่งเข้าไปที่เบ้าตา มิวทูที่ มี 5G แต่ถ้าไม่ตื่นออกมาก็เท่านั้นแหละ <laughs> ยอมเลยเฮีย หลับจนต้องยอม วู้ คนสุดท้ายได้เปิดหลังครับผม โอ้กดมาก่อนเลยจ้ามือดีนะมือดี มือดีแต่ฝั่งตรงข้ามทำไมคิดนานอ่ะ เออ อุ้ย มิวทูอีกแล้วเหรอ อะไรวะ โคตรน่าเบื่อเลยพวกที่เล่นแต่ deck meta มันยังไม่ใช่โหมด ranking จะไปเล่นจริงจังทำไม เขาเล่นเอาสนุก นี่ก็จริงจังอย่างเดียวเลย จริงจังแล้วใช่ไหมได้เลยจริงจัง สายจริงจังก็ต้องโดน ไปก่อนเลยละกัน20 damage เบาๆต้องการ hunter แล้วโดยด่วนเลย เกงก้า damage 50โอ้โห โอ้โห แม่งตั้งบอร์ดไว้จัด หวังว่าในมือคงไม่มีสไลด์ร่างสามนะ hunter อุ๊ย แต่มีความเสี่ยงอยู่นะ ถ้าลูจูล่ามันตี 30 มอส 20 damage ก็จะเป็น3 50 ตีกู50เลยวะโคตรแรงเลย turn หน้าเราค่อยใช้ แกงก้าก็ได้ ไม่ตายแล้วโดนชุดเดียว ถ่วงเวลาถ่วงเวลา ถึงเวลาทำไม ถึงเวลาให้มิวทูใช่ไหม งั้นถ่วงเวลาให้มิวทูที่อยู่ข้างหลัง ผมต้องรีบจัดการแล้วไอ้ลูจูราตัวนี้แม่ง แปลงร่างเลย ability ทำงานครับไม่สามารถใช้การ support ได้ ตีเลยฮะ เกงก้าเราไม่โดนชุดเดียวตายแล้วฮะเลือด170นะครับถ้าโดนพายไดมาก็เต็มที่ก็ยังเหลืออยู่ มันคงไม่มีนะสไนร่างสามอะ ไม่มีหรอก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  คิดนานอย่างนี้คิดนานอย่างนี้ไม่มีแน่นอน คนคิดนานมักจะไม่มีฮะ ใช้การ support ไม่ได้ด้วยมึง แต่รอบหน้าผมโดนแล้วภายใดอะ ฮิวก่อน อ๋อโอเคได้อยู่นี่หว่า นี่ผมตีก่อนด้วย Spooky Shot ฮิวไปทำไมวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรฮะ ผมโดนภายใดแล้วรอบต่อไป20บวก30 50ไม่พอว่ะ แปลงร่างเร็วแปลงร่าง แปลงร่างให้ไวเลย อุ้ยสวย มาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ เสกหลับก่อนเลย เพื่อความ อ้อ เชี่ยสวยละ ถ้าผมโดน ซากากินี่แตกได้เลยเนี่ย ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่าขอเลดการ์ดไว้ก่อนแล้วกัน ก็ ตี เลือดเหลือ30มึงจะถอยปะ ถ้าไม่ถอยรอบหน้ามึงโดนกูซากากิแน่นอน ถ้ามันมีซากากิผมก็แพ้ มันใช้ซากากิไม่ได้ละ มีชนะยังไม่มีโอเคสวยชนะครับ วู้ เสี่ยวแวบ ไม่จำเป็นต้องเป็นโกดล่าง3หรอก นี่ไงกูใช้ซากากิ ยัดแม่ง มันตายแล้วแต่ผมขอลองดูว่ามันจะหลับไหม อึ๊บหลับด้วย โดนกูไปสิ นี่ไง รู้ชะตาหรือยัง30 damage แตกไปดิ วู้ สวยงามครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ชม deck combo เจ้า Gengar ไปนะครับ การ์ดใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ skill ของมันอย่างเกียร์เลยนะ ability เนี่ยผมอย่างชอบเลยห้ามใช้การ์ด supporter นะครับถ้าเพื่อนทางบ้านชอบนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่ combo หน้าครับ
Fearless.